ลองขึงแป้งดูค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาสักก้อนหนึ่งนะคะ เครื่องนี้นวดได้เนียนดีสวยอยู่แต่ว่าเขาช้าหน่อยนะคะ ต้องทำใจหน่อยนะ <laughs>
มันใจไม่ได้ต้องซื้อใหม่
ถ้าจะซื้อนะคะ ตอนนี้ใน Shopee อ่ะมันมีหลายยี่ห้อเลย เครื่อง 10 ลิตร 20 ลิตรน่ะ ราคาก็บางที่ราคาไม่แรงด้วยนะ ราคาไม่ถึงหมื่นก็มี 10 ลิตร 15 ลิตร
ค่ะ
20 ลิตร แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ
ยี่ห้ออะไรอะไรถึงจะดีค่ะ
ที่ครูใช้สอนนะคะ หลายๆคนซื้อเนี่ย ก็ของแชมป์อ่ะ โอเคเลย
อืม
ก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาแป้งออกมาเลย แล้วก็รวบแป้งเป็นก้อนนะคะ แต่เครื่องนี้เวลาใช้อ่ะมันไม่ร้อนนะ แป้งไม่ร้อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นวดง่ายนะ นวดง่ายกว่าหมีด้วยซ้ำ ไม่ต้องเอาใจอะไรมาก แต่ว่า เขา บางช่วงหลังจากใส่เนยก็ต้องคอยดูไว้อะค่ะ เห็นไหมว่าแป้งเนียนมากเลย แล้วก็เวลารวบแล้วเนี่ย ผิวด้านบนของแป้งเนี่ยจะเนียน นวดให้ได้แบบวันนี้ทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปขึ้นรูปเลยค่ะ เราไปตัดแบ่งเลยค่ะ ชั่งแป้งก่อนแล้วก็หาร ครึ่ง
หั่นครึ่งเหรอคะ
ไม่งั้นก็ ชั่งแป้งแล้วก็หาร6ไปเลย เราจะใส่2ลบ
694
694ใช่ไหม
ค่ะ
ตัดไป ก้อนละ115กรัม เพราะว่า loaf ก็ทรงไม่สูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอดู loaf อีกนิดนึงได้ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
ขอตะแคงข้างค่ะ ขอดูความสูง ได้ ก้อนละประมาณ100นิดนิดเนี้ยจะพอดี ไม่สูงมาก เราจะได้2 loaf นะคะ จะพอดี แบ่งไปเลยเป็น6ก้อน 114 115 116ได้ค่ะ แล้วเราทำทานเอง วันนี้แป้งสวย รับรองว่าโชคุปังสวยแน่นอน เนื้อสวยแน่นอน
โลฟหนึ่งคือใส่สามก้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าไซส์ของ loaf อันนี้เป็นไซส์ขนาดกลาง ไม่ได้เป็นไซส์ขนาดที่เขาให้ใส่สูงสูงทรงสูงที่เขียนข้างข้างลบ450 อันนี้ตัดประมาณ100นิดๆเนี่ยคือได้ เราแบ่งเป็น6ก้อนเลยจะได้ไม่มีเศษ